โอ้ย พี่น้อง นั่น เออ เขาไปไล่เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง พอขัดใจก่อน เอา เอา <laughs> โอ้โห โอเค
เกอร์นี่
เออ คนหลานครับพ่อ
อันนี้ของอีหล่าก็ได้ไส้กรอก
ไงของพ่อหมดบ่แฮมเบอร์เกอร์ โอ้ ฟ้าว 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 เบิ่ง <laughs> ฟ้าวไง เพิ่งพี่น้องเบิ่งของมักเพิ่นเด้อ ไหน ไหน คำใหญ่เลยแค้นเด้อ คำใหญ่เลยแค้นเด้อ เอา เอา
ไปเซเว่นมา
นี่นะพี่น้องแนวมักพี่น้องเอ้ย
ไปเซเว่นแต่เช้าเลย
แนว
มันก็คือเช้าอยู่ตลอดเวลา แต่มื้อนี้หนาวพร้อมได้มื้อนี้ฮะ
ตะเวนบ่ออก
มื้อก็เหี่ยวเหี่ยว มื้อนี้ข่อยไปซื้ออันของแซ่บเสริมพองามบ่ งามบ่ผักเสริม
งาม
บางแน่นี่ 10 บาทพี่น้อง งามคัก
เขาเจ้าปลูกนี่ไม่งาม
เขาปลูกแคมของแล้วอะ ข่อยไปซื้อตลาดหนึ่ง ข่อยไปตลาดเขากำลังสิวางของอันผักเนาะ เขาบอกว่า เอามาให้ข่อยเลย เขาจะเศร้าหลาย แล้วก้อนเลือด มื้อนี้สิใส่ก้อนเลือด สิเฮ็ดแบบอร่อยอร่อยแบบเข้มข้นเด้อพี่น้องค่ะ เอาเบิดไปยัง มานี่ มานี่ แม่เอาให้เอา มา มา สิเสียบให้อีกนี่ เสียบตูดซ้าย อ่ะลูกอ่ะ
กินมักแต่เด็กพี่น้องมัก มักกันลูกชิ้นอันนี้นะ
ไส้กรอก
ไส้กรอก ชีส ไส้กรอกชีสนี่นะ
ไส้กรอกชีสพี่น้องค่ะ อันข่อยก็ไปซื้อแนวแซ่บมาเนาะพี่น้อง ได้ถั่วงอกพี่น้อง เบิ่งในถั่วงอกหากา ถั่วงอกนี่ก็ 10 บาทเด้อพี่น้อง พาดหลาย พี่น้องเอ้ย สิเฮ็ดอัน สิเฮ็ดข้าวปุ้นมื้อนี้ แขกผู้มีเกียรติสิมาหา
ดีใจเนาะ เพิ่นมาเล่นนำ
แขกผู้มีเกียรติ บ่แม่นหยังดอก คุณแม่นิ่มเรานี่แหละพี่น้องคะ เพิ่น
คนรวยมุกดาหาร
เพิ่นสิมาหาคนงาน
เว้าหยอกเรา เราจะไปหาคนงานเราพี่น้อง
หาคนงานเรา เราสิมาแวะ
เราอยากได้ เว้าง่ายๆ เพิ่นอยากได้ลูกน้องนะ เขาเอิ้นลูกน้องนะ บ้านเฮาเนาะ เว้าง่ายๆ อยากได้ลูกน้องจักสองครอบครัว อยากได้คนงาน
อยากได้สองครอบครัวไปเฮ็ดงานอยู่ประจวบ
ถ้าผู้ใดอยากเฮ็ดก็
โรงงานไม้เพิ่น
ติดต่อสาวมนมาเด้อพี่น้อง
เฮ็ดโรงงานไม้เพิ่น โรงงาน
ค่าจ้างบอกได้บ่เนี่ย จ้างจั่งใด
ค่าจ้างกับผัว 500 เมีย 350 มีที่พัก มีที่พัก น้ำฟรี ไฟฟรี ทุกอย่าง แต่มีข้าวให้ แต่
ไปเฮ็ดอีหยังล่ะนี่
ไปทำโรงงานไม้ ไปตัด อ๋อ ไปเลื่อยไม้ ไปเลื่อยไม้ อ๋อ ไปตัดไม้ เพราะว่าเพิ่นมีโรงงานไม้ ลูกสาวเพิ่น พี่น้องคะ เพิ่นก็เลยอยากได้คนงาน
อยากได้คนงาน เพิ่นเลยบอกว่า หาให้แม่มันแหน่เด้อ ว่าซั่น
แล้วก็ได้กะทิเนาะค่ะเนาะ กะทิสองกล่อง ถ้าได้กะทิสดนี่สิดีมากๆ เลยเด้อพี่น้องค่ะ นี่ กะทิสองกล่อง ก็ได้พริกแกง พริกแกงกะทิเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีตีนนำเด้อพี่น้อง สิดังไฟต้มตีน
ตีนหยังล่ะครับ
ตีนไก่ค่ะ
ตีนไก่พี่น้อง
<laughs> ขอโทษขออภัยค่ะ พูดไม่เพราะ จะทำตีนไก่ บ่ได้เฮ็ดหลายดอกพี่น้อง เออ เฮ็ดพอกินเฮานี่ล่ะ ก็ซื้อ 2 กิโลนี่นะ ข้าวปุ้นก็โลละ 25 บาท
ง่ายๆ
2 โล นี่ค่ะ โลละ25 บาทพี่น้องค่ะ ไปซื้อหมองคันเลยเด้นี่
อืม
ออกจากตลาดเลยไปซื้อข้าวปุ้นก็สิเฮิงนั่น
งาน นั่น
เออ
พ่อว่าคอยถาดมานี่เมียคือไปโดนแต่วัน มันไปมอไซค์
ไปเอาวันไปหอบของซอย
อ๋อ
ให้ค่าจ้างเอ็มร้อย2 ขวด
<laughs>
<laughs> เออ
ขี่น้ำกันไปเลยเจ้
ใส่หนีให้พร้อมเด้10 บาทพุ่นนี่ร้านค้า
เอ อมันไปติดหนี้ไว้
<laughs> ใส่หนีเอ้ยแน่อะไร <laughs> เท่าไรให้นี่10 บาทพุ่นว่าได้ใส่อีกเป็น30
เออ
บาทพี่น้องเอ้ย
<laughs>
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยแล้วก็ได้มาพริกแห้งนี่พี่น้องคะ
เออ
แล้วก็ได้ปลานิ่นตัวหนึ่งเนาะค่ะเนาะ
อืมอ้วนเนิน
สิมา สีอัน สิมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนี่นะคะต้องใส่ปลาเฮ็ดน้ำ
อืม
ข้นๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็ได้ก้อนเลือดนี่นะก้อนเลือด เออ นี่ได้อันคอยได้อันนี้มาให้พ่อใหญ่เพชรกินนี่พี่น้อง
เนี่ย
นี่ได้ข้าวเหนียวเราเขาบ่ได้มาเขาได้ขอยเฮ็ดข้าวปุ้นเขาเลยบ่มาเขาเขาเลยซื้อข้าวเหนียว20
อื ม
บาทนี่ ให้เรากินเขาเถื่อเราอยากกินเราบ่อยากข้าวปุ้น อันนี้ฮะ มกไข่ปลาเด้อนี่ฮะ
โอ้ยกินโชว์พี่น้องเลยแหล้ว ปิ้งซีนใส่แล้วซีนเขาก็มี
เบิ่งดู
ตำหมกหุ่งใส่ซะแล้ว
มกไข่ปลาเด้อพี่น้องมกละ10 บาท ไข่ปลาเด้อนี่ฮะ ตอนเช้าเนาะ
อืม
อยู่แถวอีสานห้อง
จะแซ่บจ้ะ
แทบอยู่
พี่น้องครับไข่ป่า
อยู่แถวอีสานฮะนามร้านกับข้าวบ่อึดเด้อพี่น้อง
อืม
ยามมื้อเช้าออกไปน่ะ
อืม
มีเบิดปิ้งไก่ปิ้งปลากล้วยตอกกล้วยเตี๋ยวส้มตอกส้มตำตอนเช้านะถ้าผู้ใดขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวนะ
อืม
ออกไปซื้อกินแล้วก็แล้วพี่น้อง
อืม อืม
ก็ค่อยค่ะสิเฮ็ดกิน นี่นี่นี่พอได้อันนี้นำได้นี่ ได้เฮ็ดเฟืองนะ เสือแกงสดฮ้อนๆนี่เด่น50 บาทผู้ได้เฮ็ดก็ได้แพงอยู่ได้
โอ้ยเสียบใส่ไม้ย่างกินกับข้าวก็ยังได้
ยองยะนางแล้วก็แกง
อืม เฮ็ดแจ่วแมงดาขึ้นได้แล้วกี้เห็ดนี่กินกับก็แซ่บเลยพี่น้อง
ใส่ ขออ้อนซ่อนแต่พอหอมป้อมหั่นล่ะ
อืม
เพื่อนข่อยน่ะ เอาแต่สิกินเนี่ยนะก็มากินนั่นไข่ปลานี่นะ ถ้าอยากก็กิน มามา เอามานี่แม่นรักกินและบ่นี่ห่วย มานี่เขาสิแก้ให้ถ้าเจ้าอยากกินเจ้าก็กินเพื่อเขาสิเฮ็ดข้าวปุ้นแล้วเพื่อสิแล้ว
เออพอกันได้กินแล้วแหละ สวัสดีครับพี่น้องครับ
กินข้าวเช้า
อืม อืม
ลองมามั้ง
เอ๊ะแซ่บบ่
อ๋อข้าวนี่ก็กินรส
เขาว่าที่แรกเขาว่าจะปิ้งซีนเนี่ยเขามีซีนอยู่เนี่ย ซีนเขาในตู้เย็นต้นยังไง มาเด้อพี่น้อง จะไข่ปลายังกระโบจักดอก
ไข่ปลาเนี่ย ไข่ปลากินรสมันเป็นไข่ปลาพี่น้อง
อืม อืม
กิน
อืม
มื้อนี้วันที่ 1เด้อหวยออกพี่น้อง ไปเขาก็ได้เลยเด้2 ใบ <laughs> เออวันที่มาซื้อซื้อจนได้นะพ่อ
<laughs> อืม
วันที่มาซื้อซื้อจนได้นะ2 ใบ
อืม
พี่สาวเอาร้านไปนำ
อืมแต่ว่าร้านไปเลย
ไปเอาหัวขาให้
อืม
เพิ่นบอกเพิ่นสิไปอันมื้อนี้เพิ่นสิไปเสียหญ้าหญ้าร้านมันเพิ่นว่า เออบัดเจ้าเฮ็ดแล้วแล้วเจ้าจะมาแม่กินก็ได้บ่ เขาก็สิเฮ็ด ถ้าไม่นิ่มมาตั้งสิกินเฮ็ดถาเล่าพี่น้องค่ะ
อืม
ถ้ากินพร้อมเพิ่น แซ่บบ่
ครับ
เบิ่งซิมเบิ่งดู ก็สิแซ่บมันพริกอันนี้นำมันนะอันนี้ย่านมันบ่เผ็ด ไข่ปลาเพิ่นเด้เนาะ
อืม
แซ่บเลย
อืม
หนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ะอากาศแบบลมๆเย็นๆ
เมื่อวานไปเล่นเงี้ยน หลังสองพอเนี่ยนะแม่เนาะ ตัวหลังแรกเนาะ หลังเนี้ยไปไทยแล้วกินหลังสองเนาะ ก็ละหลังเลยพี่น้อง อืม แล้วท้ายบ้านมันก็เฮ็ดแบบเดียวกันเลยเนาะ สวนเรา
ผู้เฒ่าเนาะจะมักแบบนั้น
อืม
มีแห้งเหรอยังวะ
ทุเรียนเราใหญ่เติบแล้ว
ยามมื้อเช้าแล้วก็ออกมานั่งแง่งเบิ่ง
อืมกินกาแฟ
กินกาแฟมีความสุข
<laughs> อืม
เบิ่งแล้วแม่ก็มีความสุขเนาะ
อืม
เป็นคือเล่ากัน
นั่งจิบกาแฟแล้วก็เบิ่งต้นไม้แล้วอ่ะ
แล้วก็ยิ้ม
อืม
ภูมิใจเจ้าของเห็ด
<laughs> อืม
คนก็เป็น FC เฮานี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม เป็นยังไงบอกน้ำห้องนี่เนาะ
นี่แหละ คนดีนะเป็นยังคนสิบ่เว้ามีแต่คนซัวเราบ่อยากเว้านำ
<laughs>
คนดีว่าน้ำคนดีแหละเนาะพี่น้องคนซัวเขาก็บ่อยากเว้านำคนก็เว้านำคนก็บ่เล่นนำคนซัวเด้ก็เล่นนำคนดี
อืม อืม
เฒ่าแบบซัวๆก็หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยเฒ่าดีเยอะแยะ นี่เว้าอหลีเว้าความจริง
เท่าดีลูกหลานกันย่อง
เฒ่าหาเรื่องผู้เด็กน้อยนี่ก็เยอะแยะ
เอามันยำยังไงนั่น โอเคอ่านเปิดไม่ต้องเปิดหรอก
เอาละเฮ็ดกินแล้วเขาสิได้เมียนได้นั่นแล้ว
อืม อืมเอา จิ้มมึงสิหรอก อ่ะลาพี่ลาดองแล้ว
ลาไปก่อนเด้อพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกเม่นทุกไลค์ทุกกำลังใจคือเก่าแหละว่ายังผิดพลาดไปขอโทษขออภัยเด้อค่ะสวัสดีค่ะโขกกระเทียมหัวหอมพี่น้องเอ้ยสิเฮ็ดข้าวปุ้นแล้ว ต้มปลาอยู่ในหม้อ ตักปลาออกจากหม้อกันต้มตีนไก่ ตีนไก่เนี่ยข้อยก็ต้มอันเย็นน้ำถิ่มนะเด้อพี่น้องข้อยก็หักเอามาลงนั่นแหละแต่ข้อยสิตักปลาออกแล้วเพราะว่าปลามันสุกแล้วเนาะค่ะเนาะเราสิเอาแต่เนื้อมัน
เพิ่นสิเฮ็ดอันน้ำยาข้าวปุ้นสู่แม่นิ่มกิน
แม่นเห็นบ่
ปลาตัวบ่ไงต้มตีนไก่เอาน้ำปลาแดกพี่น้องบรรยากาศก็ลมๆมื้อนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะเนื้อปลาเราจะโขลกเนื้อปลาทำน้ำยา
เอาพี่น้องมึงอันนี้เขาไปหยังกันนะโอ้ยออกมาแม่ออกมาแม่นั่นเอ้ยเขาไปไล่เบิ่งเบิ่งเบิ่งพอขัดใจก่อนเอา <laughs> โอเคพี่น้องสำหรับกินนี่ไว้จำนี่เด้อครับเด้อเบิ่งอยังนะกันเบิ่งอยังนะกันเออ